สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการเข้าไปชมในช่องตามใจฉันนะครับแล้วก็เข้าไปดูใน playlist เก็บเหรียญดิจิตอลนะครับซึ่งเรา
คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ CPU Mining Project EP สาม ของเรานะครับ ก็จะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปไปดูการทดลองครับขุดเหรียญ btc นะครับ ใช้ CPU ขุด btc ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ขุดเหรียญ btc ก็เข้าไปที่ UnMineable อันนี้เลยนะครับ เข้าไปที่เว็บ unmineable dot com นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงไปดู btc อยู่ไหน เลื่อนลงไปที่เหรียญ btc นะครับ เฮ้ย เลยแล้วอ่ะ ไหนอ่ะ btc btc แอบนี่ครับ เหรียญ btc นะครับ Bitcoin นะครับ คลิกเข้าไปเลย ก็ที่เหรียญ Bitcoin เนี่ย หน้า UnMineable ของเขาเนี่ยนะครับ มันจะขุดได้ทั้งการ์ดจอที่ อี ที เอช ก็ได้นะครับ เนี่ยที่ E อี ที เอช ได้แล้วก็ E E T E T C Hash ก็ได้นะครับ นี่ครับ อัลกอริทึมมีหลายแบบแล้วก็คาวพาวก็ได้ ซึ่งทั้งสามอย่างนี้จะเป็น จี พี ยู หมดเลยนะครับ graphic card นะฮะ นี่ก็เป็น graphic card นะครับ อันนี้ก็เป็น graphic card อันนี้เราจะทดลองใช้ CPU ขุดก็มีที่เดียวก็คือ Random X นี่นะครับเขาจะบอกอะไรมี CPU อยู่ตัวเดียวนี่เองนะฮะใช้ Random X ตัวเดียว ก็เราก็เข้าไปโหลด Random X ไอ้ CPU ตัวนี้มาไอ้โทษทีครับ โปรแกรมขุดใช้ XMRig นะครับ X XMRig ตัวนี้ หรือจะใช้โปรแกรมขุดของ UnMineable เองก็ได้นะครับ เข้าไปที่รู้สึกเป็นดาวน์โหลดหรือเป็นที่ Start เนี่ย แต่ในที่นี้เพื่อ save เวลานะครับอาจจะพาไปทดลองการใช้โปรแกรมขุด XMRig ตัวนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมาโผล่ที่หน้า Support UnMineable นี่นะครับนะฮะ How to set XMRig นี่นะครับ มันก็จะมีให้ไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่ GitHub นี่ครับ เว็บยอดนิยมนะครับ ไปดาวน์โหลด XMRig ที่ GitHub เนี่ยเข้าไปเลยนะครับ พอเข้าไปที่ GitHub เรียบร้อยนะครับ ก็ไปดาวน์โหลด อ่า XMRig อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าเราเข้าไปดูนะครับ XMRig ดูที่ อ่าอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี่ XMRig ก็ไปดูที่ XMRig อ่า หกสิบสี่ นะครับ ไปดู หกสิบสี่ บิตนะครับ Windows หกสิบสี่ บิต อันไหนเอ่ย นี่นี่อันนี้ อันนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไหม XMRig เอ่อ เอ็ม เอส วี ซี นี่ครับ Win หกสิบสี่ อันนี้ครับ ใช้อันนี้นะครับ อันนี้เป็นของ อะไรเนี่ย มาโคสมาโคเนี่ยอะไรเอ่ย นี่ของ Linux อ๋อ นี่ Mac โอ เอส ครับ แหม อ่านเป็น Macos ไปนู่น <laughs> เออ อันนี้ครับ อันนี้ อันนี้ เอ็ม เอส นี่นะครับ เอ็ม เอส วี ซี หกสิบสี่ บิตนี่อันเดียวนะครับใน Windows นะครับ ก็ คลิกเข้าไปเลย คลิกเสร็จปั๊บ มันก็จะดาวน์โหลด XMRig ให้ตรงนี้นี่นะครับ ที่มุมขอบจอซ้ายล่างนะครับ พอดาวน์โหลด XMRig มาให้เสร็จปั๊บ เราก็แตกไฟล์ออกมา นี่นะครับ แตกไฟล์มา นี่ใช้ แอดเปลี่ยนแล้วถอด Win สิบ ยี่สิบหก ทิ้งไปแล้ว เอา WinRAR ใส่เข้าไป WinRAR นี่ง่ายครับ เราก็สามารถที่จะเนี่ยฮะ extract to ออกไปได้เลย extract to ที่ไหนก็ได้ครับ extract to ที่ desktop แล้วก็ลงมาที่ เนี่ย desktop นี่นะครับ แล้วก็ extract to ไปเลย ป๊าบเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วก็ปิด ลองไปดูซิว่าอยู่ไหม เนี่ยครับ XMRig อยู่ในนี้แล้วนี่ครับ นี่ฮะ มันสร้างโฟลเดอร์ให้ที่ desktop ข้างหน้าจอเลย เนี่ย แตกไฟล์มาแล้วก็มีแค่นี้นะครับ ทีนี้พอแตกไฟล์ XMRig มาแล้วเนี่ย เราก็ไปดูที่ start ตัวนี้นะครับ start นี่เป็น batch file ที่ ของ เฮ้ย ไม่ใช่แมงแอดก็ นิ้วไวจริงๆ ไปแตะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอยู่ไหนเอ่ย อันนี้ ต้องคลิกขวานะครับ Management XMRig คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็ edit เนี่ย เราก็เห็นว่าไอ้เขามีให้แค่นี้เองเหรอ ให้เรามาใส่ฟังก์ชันเราเอง ก็ไม่เป็นไร พอใส่ฟังก์ชันเราเองใช่ไหม มันมีแบบโซโล่ด้วยนะเนี่ยมี มี batch file แบบ solo miner solo miner นี่ขุดเข้าไปก็ ถ้าไม่เจอบล็อกก็ฟาวเลย ขุดลมเลยนะครับ แล้วก็มี pool miner เราดูตรง pool miner ก็ได้นะครับว่าเราจะขุด pool ลองดูตัวอย่างตรง pool miner ที่เขาทำมาไง อ่าเนี่ยครับ Pool Miner โหนี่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 ข้างบนนี้เป็นลักษณะของ เหมือนจะเป็นคำอธิบายใน example นี่เป็นตัวอย่าง bat file อะไรอะไรพวกนี้ฮะ format ของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ xmrig อันนี้อันนี้อธิบายรูปแบบนะครับรูปแบบคำสั่งนะครับนะฮะรูปแบบคำสั่งฟังก์ชันลบ o ก็จะมีประกอบไปด้วย pool address แล้วก็มา pool port อย่างเงี้ยฮะเราไม่ต้องไปดูอย่างเงี้ยครับเอาทฤษฎีเราเอาปฏิบัติเลย ง่ายๆนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างที่เขาใส่มาแล้ว เราสามารถจะใช้ตัวนี้ได้เลยนี่ครับ ใช้ตัวนี้ได้เลยก็ง่ายๆ ไปเปลี่ยนแค่ตัวนี้ ไปเปลี่ยนแค่กระเป๋า กระเป๋า Bitcoin ของเราตรงนี้นี่นะฮะกระเป๋า Bitcoin ตรงนี้ไปถึงไหนกระเป๋า Bitcoin เนี่ยนี่ฮะเนี่ยไปให้สุดเลยนะครับ กระเป๋ามันแค่ไหนเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปตรงนั้นเนี่ยอ่าเนี่ยกระเป๋าเขายาวจังนะ Bitcoin ทำไมกระเป๋ายาวมาอย่างนี้อ๋ออันนี้อาจจะเป็นกระเป๋าเหรียญอื่นนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะมาแก้ไขกันนะครับ ตรงนี้อ่ะปิดไปก่อน ปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ เรามาดูเมื่อกี้นี้หลังจากดาวน์โหลดไปแล้ว อันนี้เราดาวน์โหลด XMRig ไปแล้วนะครับ เวอร์ชันหกจุดหนึ่งเจ็ด นะฮะ Windows หกสิบสี่ นะครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยก็ปิดไป นี่เราก็มาดูว่า เราก็มีบทแนะนำมาว่า เนี่ยจะใช้วิธียังไง วิธี set up set up ยังไง อะไรเงี้ยฮะเนี่ยครับ ก็เนี่ยครับก็จะมีตัวอย่างให้อยู่ข้างล่างเนี่ยครับใน XMRig เนี่ยฮะนี่คือเหมือนเป็นรูปแบบมันเป็น format ของเขานะครับนะฮะอันนี้เป็น pool นะครับ stratum pool แล้วก็มาที่ port pool อะไรเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็มา coin ใช้เหรียญเหรียญอะไรนะครับ เพราะว่าโปรแกรม XMRig เนี่ยมันสามารถที่จะขุดได้หลายเหรียญเยอะมากเลย ทุกเหรียญที่มีใน UnMineable นะครับ ก็ใส่ชื่อเหรียญให้ถูกต้อง แล้วก็ตามด้วยกระเป๋า กระเป๋าเหรียญของเรานะครับ กระเป๋าเหรียญละอาแค่นี้นะพอใส่กระเป๋าเหรียญเสร็จปั๊บก็ชื่อ ชื่อคนงานของเราก็คือชื่อชื่อที่ computer เราที่ใช้ขุดนะฮะอ่าก็แค่นี้เองนะแล้วก็มีวิธีการ set up config config เนี่ยมันก็มีตัวอย่างมาข้างล่างเนี่ยนะฮะโอ้เป็นเรื่องภาคทฤษฎีที่ยุ่งยากวุ่นวายเอาเอาแบบปฏิบัติเลยง่ายๆนะฮะมือใหม่เราไม่ต้องการทฤษฎีอะไรมากมายเพราะยิ่งทฤษฎีมากยิ่งงงนะเราก็เข้าไปที่นี่เลย นี่เลยครับ ภาคปฏิบัติง่ายๆ เข้าไปที่หน้าเว็บ UnMineable นะครับ UnMineable อยู่ที่ตรงนี้นะครับหน้าของเหรียญ btc นะครับ หน้าการขุดเหรียญ btc พอหน้า btc ปั๊บมาดูครับตรงนี้ครับอ่าอันนี้ก็คือพอร์ตของเขานะครับ พอร์ตที่ใช้ในการขุดเหรียญ btc นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะก๊อปตรงนี้ไปไปวางนะครับ หนึ่งที่ แล้วก็ อันนี้ อันนี้เป็นเหรียญ btc แล้วก็ใส่รหัสกระเป๋า แล้วก็ใส่ worker name ชื่อเหมืองของเรา แค่นี้เองนะฮะ ใส่แค่สองอย่างอันนี้กับอันนี้ แค่นั้นเองครับ เข้าไปในบรรทัดคำสั่ง แค่นี้ก็ทำงานได้แล้ว อ่ะ ลองไปดูเลยนะฮะ เดี๋ยว แอดทำไว้ ทำไว้ให้แล้ว เดี๋ยวนะครับ อยู่ไหนเอ่ย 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 อ่ะ อยู่นี่นะครับ นี่ครับ แอดทำไว้ให้แล้วนะครับ เปรียบเทียบกับตัวอย่างเขา อ่า ตัวอย่าง ตัวอย่าง เมื่อกี้ตัวอย่างอยู่ไหน คูณ นี่ อ่ะ เปรียบเทียบกันนะครับ คูณก็ดูภาคปฏิบัติเลย นี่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 บรรทัดล่างเลย นี่นะครับ เปรียบเทียบกับที่เรา ที่เราทำสำเร็จรูปไปแล้ว ที่แอดทำมาแล้ว นี่ฮะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของเขา นี่ครับ แล้วก็เราก็แก้ไขไปทีละส่วนละส่วนนี้ของแอดแก้ไขมาแล้วนะครับ Copy ไอ้นี่มาใส่แล้ว Copy เมื่อกี้นี้บรรทัดแรก อ่ะ อันนี้ขึ้นมาอีกหน่อย นี่ครับ Copy ตรงนี้ไปเลย นี่ Copy ตรงนี้ไปนะครับ คลิกขวา Copy แล้วก็เอามาวางตรงนี้นะฮะ มาวางตรงนี้ เนี่ย เอามาวางแทนนี่นะครับ วางปรับเข้าไปเนี่ย ก็เหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ นะฮะ วางแทนเข้าไปเหมือนกันแล้ว แล้วก็กระเป๋าลบ U ใช่ไหมลบ U นี่คือกระเป๋าเราใช่ไหมครับ กระเป๋าเราก็เข้าไปเอานี่เลย นี่ กระเป๋ากับชื่อเหรียญแล้วก็ก๊อปนี่เข้าไปนี่ไปเลย เป๋ากับชื่อเหรียญนี่ก๊อปไปเลยปั๊บ เห็นไหมครับ แล้วก็ไปใส่ตรงนี้ กระเป๋าเขายาว กระเป๋ากับชื่อเหรียญ เราจะใส่ลงไปเลย โอ้โหไม่ยาวขนาดนั้น เดี๋ยว กระเป๋ากับชื่อเหรียญมันอยู่แค่นี้ นี่ แค่ตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็คลิกขวา นะครับ คลิกขวากับเพส นี่ฮะ กระเป๋ากับชื่อเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะสั้นลงมา ทีนี้ ให้ your address ตรงนี้ ก็เข้าไปที่ Bitkub หรือที่ Binance ก็ได้ หรือ FaucetPay ก็ได้นะครับ ไป Copy กระเป๋า อ่า btc ของเรามา คง คงไม่ แอดคงไม่ ไม่ ไม่ไปทำก๊อปให้ดูนะ คิดว่า หลายท่านน่าจะเป็นแล้วนะครับ หลายท่านน่าจะเป็นแล้ววิธีก๊อปกระเป๋านะครับ นะฮะ ก็แอดขอข้ามไปแล้วกันเพื่อ save เวลาไปก๊อปกระเป๋ามาเนี่ยฮะเนี่ยก็แล้วก็มาวางก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับเพราะของแอดเนี่ยกระเป๋า Binance เนี่ยมันมันอยู่ที่ มันอยู่ในเครื่อง เอ่อมือถือนะครับ มันอยู่ในมือถือ เพราะฉะนั้น แอดก็เลย ใช้วิธีส่งกระเป๋า Binance มาทางเมลนะครับ เข้าไปในเมล นี่ฮะจาก Binance กระเป๋า btc นี่นี่นี่อยู่นี่ฮะ ส่งมาทางเมลเนี่ยอ่ะ ว่าจะไม่ทำให้ดูแล้วเอาหน่อยก็ได้นะครับ นะก๊อปกระเป๋าจาก Binance แล้วก็ส่งเมลมาเข้ามา มาที่เครื่อง computer นี่นะครับ หรือ เพื่อนๆคุณผู้ชมอาจจะมีวิธีอื่นอาจจะส่งทางไลน์มาก็ได้ครับ เพื่อเข้ามาให้ เครื่อง computer นะครับ ให้เครื่อง พี ซี เนี่ยสามารถที่จะวางได้นะฮะแล้วก็ก๊อปมาแล้วก็วาง นะ paste ปั๊บเนี่ยฮะมันก็จะเหมือนกันแล้วนะครับเนี่ยเหมือนกันแล้ว เหมือนกันแล้วครับส่วน worker name นี่ก็พิมพ์มาก็ได้นะครับเนี่ยพิมพ์เอานะครับเนี่ยพิมพ์เอา พิมพ์มาตามนี้เลยเซนเจ็ดเนี่ยฮะพิมพ์มาเสร็จแล้วของเขาเนี่ยมันกุดอยู่แค่นี้ นะของแอดก็ไปหาฟังก์ชันมาเพิ่มเติม นะฮะก็จะมี ฟังก์ชันคือมีเนี่ย thread เนี่ยฮะใส่ตามนี้ลงไป นะฮะ แต่จริงๆไม่ใส่ก็ได้ตรงนี้ฮะเราก็ใส่แค่ ลบ p เท่ากับ x แล้วก็เพิ่มตัวนี้ถ้าจะถ้าเรามีหลาย thread อย่างของแอดเนี่ย Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ มันมีแปด core สิบหก thread แอดก็ใส่ไปสิบ thread แต่ถ้าใครไม่ต้องการใส่ thread นะปล่อยมันขุดเต็มเต็ม max เลย มีกี่ thread ก็ไม่รู้ว่าซัดหมดเลย ถ้าอย่างนั้นก็ เอาตามนี้ได้เลยเนี่ยเอาตามอันบนนี้ได้เลยแค่นี้ นะแต่อย่าลืมใส่ worker name นะครับ นะแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถขุดได้เลย แต่ของแอดเนี่ยแอดจะเลือกเอาแค่สิบ สิบ thread พอเอาสิบ thread นะครับ เพราะว่าให้เหลือไว้หก thread เอาไว้ทำงานอย่างอื่นบางทีแอดก็ดูหนังฟังเพลงบ้างค้นหาเน็ตบ้างอะไรบ้างเปิด Google นะครับมันก็ยังทำงานได้หก thread นะครับ ก็โอเคนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างก็ไม่ต้องแล้วนะครับ มาเทียบให้ดูก็ปิดทิ้งไป นะฮะ ปิดทิ้งไปตัวนี้อ่าไม่ save นะครับ ไม่ save อ่ะ ทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยที่แอดทำไว้เนี่ยสามารถที่จะใช้ขุดได้เลย อ่ะไปขุดกันเลยดีกว่านะครับ ตามนี้เลย คุณผู้ชมกับเพื่อนๆถ้าอยากจะลองบ้างก็ตามนี้เลยนะครับนี่ครับ พิมพ์ไปตามนี้เลยเนี่ยตามนี้เลยนี่ นะครับ เนี่ยรับรองเลยว่าขุดได้แน่นอนอ่ะแอดจะขุดตามนี้แล้วนะครับ ก็แอดทำ shortcut ไว้ตรงนี้นะครับนี่ครับ btc UnMineable นะครับ double click เลยขึ้นมาแล้ว นะฮะ ขึ้นมาปั๊บมันก็จะมาแจ้งเนี่ยฮะเนี่ยจะมาแจ้ง แจ้งรายละเอียดเนี่ยเจ็ด Ryzen เจ็ด แปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ amd แปด core สิบหก thread หกสิบสี่ บิตอะไรนี่ฮะ เนี่ยแล้วมันก็จะมาบอก อ่าเดี๋ยวมันจะมีบรรทัดบอก ว่ามันจะใช้แค่สิบ thread ตรงไหนอะ หาไม่เจอแล้ว เนี่ยฮะ นี่ครับ เมนบอร์ด asus นะครับ TUF Gaming บี ห้าห้าศูนย์ เอ็ม อี นะฮะ นี่เลยนี่เลย เนี่ย แล้วก็ มันบอก thread ไหมขุดกี่ thread ที่จริงมันต้องบอกนะครับ แต่ถ้าเราดูเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอมันเริ่มใน accept แล้วนะครับเนี่ยเริ่มเจอบล็อกเล็กบล็อกน้อยแล้วครับเนี่ย เนี่ยบล็อกที่หนึ่งมาแล้ว accept หนึ่งทับศูนย์นะครับเจอแล้วนะครับเรายังหาไม่เจออ่าเนี่ยสิบหก thread นี่นะครับ สิบหก thread แต่มันจะใช้สิบ อยู่ไหนเอ่ยบอกสิบ อันนี้ยังไม่เห็นเลยหาไม่เจอเลยมันเริ่มขึ้นแล้ว อ่าเริ่มขึ้นบนไปเรื่อยๆแล้วนะครับเริ่มเริ่มดันไปแล้ว เนี่ยค่อยๆดูครับ อ่าเนี่ยสิบทับสิบนี่ครับนี่ไงนี่ไง Ready Trade นะครับ Ready Trade สิบทับสิบนี่นะครับใช้สิบ thread นะครับ เนี่ยแล้วก็เริ่มแล้ว นะฮะแล้วก็ความเร็วรวมความเร็วรวมที่เขาจะแจ้งมาแค่สาม ความเร็วจะแจ้งแค่หนึ่ง แค่หนึ่งเดียวความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ยนะฮะเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะความเร็วเฉลี่ยของเขาทั้งสิบ thread นะครับ ความเร็วเฉลี่ยรวมเลยแล้วก็ max สูงสุดแค่นี้ นี่นะฮะนี่ครับเจอแล้วเจอบล็อกแล้วติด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 กันเลยนะครับเป็นแถบสีฟ้านะครับ แถบสีฟ้าแล้วมีขึ้นว่า CPU เนี่ย แล้วมีสีเขียวไว้ accept เนี่ยเจอบล็อกแล้วนะครับ แต่เป็นบล็อกเล็กบล็อกน้อย ที่มีเหรียญไม่เยอะนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แจ็คพอตนะฮะ แล้วนี้เราขุดแบบ pool นะครับแล้วก็จะ พอเราได้มาก็จะแชร์แบ่งๆกันไป ทั้งหมดใน pool นี้มีขุด btc อยู่กี่คนทั้งหมดหมื่นคน หมื่นคนทั้งหมื่นคนช่วยกันขุดแล้วก็ใครมีแรงเท่าไหร่ก็หารกันไป ตามอัตราส่วน ก็ยุติธรรมดีครับ ใครลงมายี่สิบเมกะแฮชก็หารไปกี่เปอร์เซ็นต์ว่าไป บางคนที่เขาโหลงมาเยอะเลย อาจจะลงมาเป็น rig เลยอย่างเงี้ยฮะ ลงมาสองร้อยเมกะแฮชอย่างเงี้ย ก็ได้เปอร์เซ็นต์เยอะหน่อยก็เอาไปเยอะหน่อย อย่างนี้ยุติธรรมนะครับทุกคนขุดได้เอามารวมกันเป็นกงสี่แล้วก็หารเฉลี่ยแบ่งกันไป ก็โอเคนะฮะก็เยอะอยู่นะก็เยอะอยู่ก็ คนยิ่งเยอะก็ยิ่งก็ยิ่งได้เยอะนะครับก็หารกันไป นะ นะฮะก็ขุดกันไป เสร็จแล้วแอดทดลองแล้วนะครับว่ากับการขุด btc เนี่ย หนึ่งชั่วโมงเนี่ยแอดลองทดลองจับเวลาหนึ่งชั่วโมงมันขุดได้เท่าไหร่ นะ แอดก็ ทำ ทำตารางไว้ให้ดูคร่าวๆ นี่ครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ เนี่ยแอดทำมาทำไว้นะครับ btc นะครับถอนขั้นต่ำที่จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่งเราไปดูจริงไหม ถอนขั้นต่ำที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอันนี้เลย แอดทำไว้เรียบร้อยนะครับ นี่เราไปดูตรงนี้ btc ปั๊บ นี่นะฮะ วิธีการไปดูตรงนี้ก็คือเอา กระเป๋ามาใส่ตรงนี้นะครับเนี่ยกระเป๋า กระเป๋ามาวางตรงนี้แล้วก็คลิกรูปแว่นขยายเนี่ย มันก็จะวิ่งจูดมาที่หน้านี้เลย นะครับ มันจะถอนขั้นต่ำที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง btc นะครับ แต่นี้ที่แอดทดลองแล้วชั่วโมงหนึ่งมันขุดได้ ชั่วโมงขุดได้สิบสองซาโตชิ สิบสองซาโตชิ เดี๋ยวเรามาดูยอดนี่ไปดูใช่ไหมเนี่ยใช่ครับ ชั่วโมงนึงมันขุดได้สิบสองซาโตชิ นี่นะครับ สิบสองซาโตชิเนี่ยถ้าเราคูณเข้าไปเนี่ย หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงขุดได้สองร้อยแปดสิบแปดซาโตชิ ถ้าเดือนหนึ่งคูณเข้าไปเดือนหนึ่งจะได้แปดร้อยแปดสิบหกซาโตชิ แล้วกว่าจะถอนได้นะกว่าจะถอนได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง btc เนี่ยเราต้องใช้เวลา ขุดเนี่ยใช้ Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยขุดไปสามร้อยสี่สิบเจ็ดวัน นะสามร้อยสี่สิบเจ็ดวันเพื่อ ที่จะให้ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง btc นะครับ ก็คือ หนึ่งแสน หนึ่งแสน ซาโตชินะ ใช้เวลาสามร้อยสี่สิบเจ็ดวัน แล้วก็เอาไว้ หนึ่งแสน ซาโตชิไปขายได้เงิน หนึ่งพันเก้า บาท อันนี้ค่าโดยประมาณนะครับไม่ใช่เป๊ะๆตามนี้นะครับโดยประมาณ นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเลขนี้มันอาจจะเป็นช่วงๆนะช่วงๆบางช่วงถ้า สภาพเหมืองมันคล่องตัวเน็ตมันดีมันแรงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้มากกว่านี้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือบางสภาพย่ำแย่ สภาพแวดล้อมย่ำแย่ก็อาจจะลดกว่านี้นิดหน่อยอาจจะได้สิบเอ็ดซาโตชิสิบซาโตชิ นะถ้าสภาพแวดล้อมดีก็จะขึ้นไปเป็นสิบสาม สิบสี่ สิบห้าซาโตชิก็เป็นไปได้นะแต่ตัวเลขนี้ก็จะก็จะเปลี่ยนไปนะฮะอาจจะไม่ถึงสามร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ก็ต้องระดับสามร้อย สามร้อยกว่าวันนะแน่ๆ แล้วก็ถ้าได้ หนึ่ง หนึ่งแสนซาโตชิตรงนี้ก็ไปขายได้ หนึ่งพันกับเก้าบาทใช้เวลาเกือบปี ได้เงินจาก บี ที การขุด btc เนี่ย หนึ่งพัน บาทโดยประมาณอันตัวเลขกลมๆนะครับพันบาท โอ้โหดูท่าจะไม่ไหวนะครับ ใช้ ซี พี ยู ขุด btc นี่ท่าจะไม่ไหว นะก็คุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็นะครับ เนี่ยแอดทดลองแล้วนะครับ CPU Mining Project นะครับทดสอบแล้ว ก็สรุปว่าสำหรับแอดเองเนี่ยมีความคิดว่า ซี พี ยู มาขุด btc ใน UnMineable เนี่ย ไม่เหมาะแล้วนะครับ ไม่เหมาะแล้วแต่แอดแอดก็คงไม่ขุดแล้วครับคงไม่ขุดแล้วครับ อันนี้ก็พอลองแล้วก็เอามาทำให้เพื่อนๆได้ดูว่าเนี่ย มันเป็นอย่างนี้จะได้เห็นจริงนะฮะจะได้เห็นจริงชัดๆเลยนะตารางมีเปรียบเทียบคิดคำนวณออกมาแล้วเรียบร้อย นะฮะแอดว่าสำหรับแอดเองนะไม่คุ้มแน่ไม่เอานะครับแต่เพื่อนคุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็คิดยังไงก็ ก็ก็ลองลองดูนะครับลองลองดู แต่ถ้าเกิดว่ามันว่างๆเราไม่ได้ไปหวังเอาจริงเอาจังขุดสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อวันดีคืนดี ไอเหรียญ btc ราคามันขึ้นมาเนี่ย หนึ่งแสนซาโตชิเนี่ยมันก็อาจจะเป็นมากกว่านี้นะครับ มากกว่านี้อาจจะเป็นพันห้า พันสามพันสี่พันห้าอะไรก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ สำหรับแอดเองไม่เอาแล้วครับนะครับ ก็ทำมา ไหนๆทำมาแล้วครบ ครบรายละเอียดแล้วก็เอามาแชร์เพื่อนๆคุณผู้ชมได้ได้ทราบกันนะครับ ได้ทราบกันก็ ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าคุณผู้ชมกับเพื่อนๆคงจะได้แนวนะครับ ได้แนวทางว่า ตกลงจะเอายังไงกับมันดี เราจะ บี ที เอามาขุดเอา CPU มาขุด ไอ้ btc เนี่ยมันจะคุ้มไหมเนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ก็ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ